สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ห้อง lotto vip ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ พศหกสาม นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำก็คือสูตรที่เจ็ดนะคะ สูตรที่เจ็ดที่จะมาแนะนำ สูตรที่เจ็ดนะคะ ก็สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้อง แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ สูตรที่เจ็ดก็จะใช้นะคะ ใช้สามตัวบนหลักหน่วยก็คือห้าบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสาม เอาหลักหน่วยมาบวกกันนะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมีแปดสิบแปดรอบ รอบละห่างกันสิบห้านาทีนะคะ สามตัวนี้เป็นสามตัวบน สองตัวนี้เป็นสองตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ รอบที่สิบสามออกศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม สูตรที่เจ็ดจะใช้สามตัวบนหลักหน่วยก็คือห้าบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสาม ห้าบวกสาม เท่ากับแปด นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ แปดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบที่สิบสี่ออกหนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้า ช่องแรกเราเช็คสูตรก่อนนะคะ ว่ามันเข้าที่หลักไหน แปด เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางนะคะ ศูนย์ เข้าไหมคะ เข้า เจ็ด เข้าไหมคะ ไม่เข้า อ่ะ เช็คอีกสักรอบ รอบที่สิบห้า เอารอบที่สิบสี่มาคำนวณนะคะ แปด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบห้า เอาแค่หลักหน่วยก็คือห้านะ เพิ่มเป็น หก เจ็ด แปด เก้า รอบที่สิบห้าออก สี่ สาม เจ็ด หก สี่ สาม เข้าไหมคะ ไม่เข้า เจ็ด เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ หก เข้าไหมคะ เข้า สี่ เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่สิบหก เอารอบที่สิบห้ามาคำนวณ เจ็ด บวก สี่ หรือ สี่ บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่ง นับเพิ่มเป็น สอง สาม สี่ ห้า รอบที่สิบหกออก สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด นะคะ เก้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า แปด ไม่เข้า ห้า เข้า นะคะ เจ็ด ไม่เข้า อ่ะ เข้าหลักเดียวเลยก็คือสองตัวล่างรูดหน้านะคะ เราก็ลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้าเลยนะคะ ก็ต่อไปรอบที่สิบเจ็ด เอารอบที่สิบหกมาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักหน่วยก็คือแปดบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเจ็ด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็นับเพิ่มเป็น หก เจ็ด แปด เก้า รอบที่สิบเจ็ดออก หก สาม หก หก หนึ่ง เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้า หก เข้าไหมคะ เข้า ตัวอื่นก็เช็คดูนะคะ เพื่อดูทิศทาง หก ก็เข้า สาม ไม่เข้า หนึ่ง ไม่เข้า ต่อไปรอบที่สิบแปด เอารอบที่สิบเจ็ดมาคำนวณนะคะ หก บวก หนึ่ง หรือ หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด นับเพิ่มเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบที่สิบแปด ออก หก ศูนย์ หก เจ็ด สาม เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้า เจ็ด เข้าไหมคะ เข้า หก ศูนย์ เข้าไหมคะ เข้า หก เข้าไหมคะ ไม่เข้า สาม ไม่เข้า เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้านะคะ ต่อไปรอบที่สิบเก้า เอารอบที่สิบแปด มาคำนวณนะคะ หก บวก สาม หรือ สาม บวก หก เท่ากับ เก้า นับเพิ่มเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สิบเก้าออก สี่ สาม แปด เก้า เก้า เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้า เก้า เข้าไหมคะ เข้า เก้า เข้า เข้า สาม สาม ตัวนี้ก็เข้านะคะ แปด เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ยี่สิบเอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณ สามตัวบนหลักหน่วยก็คือแปดบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือเจ็ดนะเพิ่มเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบที่ยี่สิบออก สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม อ่า สองตัวล่างรูดหน้า ศูนย์ เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ เจ็ด เข้าไหมคะ เข้า สอง เข้าไหมคะ ไม่เข้า สาม ไม่เข้า สังเกตเห็นว่าจะโผล่มาอีกหนึ่งหลักก็คือสองตัวบนรูดหน้าโผล่มาแล้วตั้งแต่รอบที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ โผล่มาสามรอบนะคะ ส่วนสองตัวล่างรูดหน้าเข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบแล้วนะคะ เจ็ด รอบแล้วยี่กีก็จะเปลี่ยนสูตรทุก อ่า แปดรอบ เก้ารอบนะคะ ถ้าสูตรเราเข้าก็รอลุ้นว่ารอบที่ยี่สิบเอ็ดจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ รอบที่ยี่สิบเอ็ด เอารอบที่ยี่สิบมาคำนวณนะคะ สองบวกสามเท่ากับห้านะ เพิ่มเป็นห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ รอลุ้นรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ